คนเล่นของ เสียงไซเรนของตำรวจดังแทรกผ่านม่านหมอกยามเช้า นทีจอดมอเตอร์ไซค์ของเขาที่หน้าตึกแถวเก่าแห่งหนึ่งในย่านเมืองเก่า ศพของชายวัยกลางคนถูกพบในสภาพแข็งทื่อ ดวงตาเบิกโพลงเหมือนเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก่อนสิ้นใจ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแต่ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือสารพิษใดๆในร่างกาย ตำรวจคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนร่วมงาน นทีหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพ มือของผู้ตายกำแน่นราวกับพยายามจะจับบางสิ่งไว้ เขามองไปรอบๆและสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ปลายเท้าของศพ ดินสีดำกองเล็กๆ แปลก นทีพึมพำ ดินนี้ดูไม่ใช่ดินธรรมดา มันมีเศษเล็บและเส้นผมปะปนอยู่ด้วย เขาเก็บหลักฐานไว้อย่างรวดเร็วก่อนจะถอยออกมาและโทรหาเพื่อนนักข่าวคนหนึ่ง นี่มันไม่ใช่แค่คดีตายธรรมดาแล้ว ย่านเมืองเก่าของกรุงเทพไม่เคยหลับไหล แต่มีบางซอยที่ไม่มีใครอยากเดินเข้าไป หนึ่งในนั้นคือซอยที่ร้านขายเครื่องรางของขลังตั้งอยู่ นทีตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านที่มีแสงไฟสลัว กลิ่นกำยานคละคลุ้งไปทั่ว เจ้าของร้านเป็นชายชราร่างผอมสูง ผมสีดอกเลา แต่ดวงตาคมกริบ สนใจอะไรละหนุ่ม ดินที่มีเศษเล็บกับเส้นผมนี้เคยเห็นที่ไหนไหมครับ นทีถามพลางวางถุงพลาสติกลงบนเคาน์เตอร์ ชายชราหรี่ตามองดินนั้นนานกว่าปกติ ก่อนจะกระซิบเบาๆ ของเล่นแรง คงมีคนสาปแช่งใครสักคนเข้าให้แล้ว นทีขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง มีคนเล่นของใช้ไสยศาสตร์แบบแรงที่สุด เรียกว่าตอกตรึงวิญญาณ มินตรานั่งกดเข่าอยู่บนเตียงของตัวเอง แว่วเสียงกระซิบดังอยู่ข้างหู เธอไม่ได้หลับสนิทมาหลายคืน ตั้งแต่วันที่เธอฝันเห็นร่างดำมืดที่มายืนจ้องเธออยู่ปลายเตียง ทุกคืนมันเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เธอรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้เป็นแค่ฝัน ภายในห้องของเธอมีบางอย่างที่มองไม่เห็น มันเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด ขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย เธอพึมพำน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เงานั้นกลับเข้ามาหาเธอและเสียงกระซิบก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ นทีไปพบกับกวิน หมอผีที่เป็นอดีตอาจารย์ไสยศาสตร์ กวินเพียงแค่เหลือบตามองดินดำก็รู้ทันทีว่าเป็นของต้องสาป ของพวกนี้มีแต่คนที่อยากให้ใครตายอย่างทรมานเท่านั้นที่ใช้ กวินกล่าว มันเป็นการผูกวิญญาณ เป้าหมายจะถูกทรมานทั้งกายและใจจนกว่าจะตายอย่างทุกข์ทรมาน นทีพยายามกลั้นใจถาม แล้วมันมีทางแก้ไหม กวินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ มี แต่ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าใครเป็นคนทำ และทำไปเพื่ออะไร นาทียิ่งสืบ ยิ่งพบว่าผู้ตายไม่ใช่คนเดียวที่ถูกของ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กำลังทยอยตายไปทีละคน และมินตราคือเป้าหมายต่อไป เมื่อเขาพยายามปกป้องเธอ เงาดำที่อยู่รอบตัวมินตราก็เริ่มเปิดเผยตัวเอง บางอย่างกำลังรอเขาอยู่ในความมืดและไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดจากการเล่นของนี้ ในที่สุดนาทีก็สามารถหาต้นเหตุของเรื่องได้ คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือลูกชายของเจ้าของร้านเครื่องราง ที่ต้องการแก้แค้นกลุ่มคนที่เคยทำให้ครอบครัวเขาตกต่ำ กวินช่วยทำพิธีถอนของเพื่อช่วยมินตา แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอด กวินกล่าวเตือนว่า ของแบบนี้เล่นไปแล้วมันย้อนกลับมาหาตัวเองเสมอ ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง มินตารอดตายแต่นาทีกลับพบว่าตัวเองเริ่มฝันเห็นเงาดำ สิ่งที่เขาคิดว่าจบไปแล้วอาจยังไม่จบจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีบทเรียนให้เราได้คิดว่าไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องเล่น คนที่ใช้มันเพื่อทำร้ายผู้อื่นสุดท้ายแล้วก็อาจจะหนีไม่พ้นผลกรรมของตัวเอง